สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผมเต่านินจาครับทาง SSK ที วี นะครับ <coughs> วันนี้เราพบกันวันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ และก็วันนี้เรามีเรื่องมีราวมีข่าวนะที่จะมา บอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกัน สำหรับในช่วงเช้านะฮะผมได้ไปพบกับทาง เจ้าที่ดิน ที่จังหวัดลำปางเกี่ยวกับเรื่องของ <coughs> พื้นที่ที่ยังเป็นปัญหาอยู่ ของบ้านหนองปล้องหมู่ห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะ ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นนะแต่ว่าบอกกล่าวให้พี่น้องได้รับทราบกัน เราได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะจากเจ้าที่ดินของจังหวัดลำปางและก็ท่านนรากร นะครับที่แจงแถลงไขพร้อมที่จะร่วมกันแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย และก็เชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นานนี้ทุกอย่างจะสำเร็จเสร็จสิ้นลงไปด้วยดี และก็หวังเหลือเกินว่าทางเทศบาลเมืองเขลางนคร ก็คงจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเช่นกันนะครับ เพราะว่าเราได้แจ้งไปทางท่านไพฑูรย์โพธิ์ทอง นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเขลางนครแล้วนะครับว่า <coughs> ท่านกลับมา แล้วเรามานั่งแก้ปัญหาร่วมกันนะฮะเป็นทางออกที่ดีทุกฝ่ายนะครับ ไม่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับความเดือดร้อนแต่ประการใด แต่สำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะจะมาพูดถึงเรื่องของภัย รอบด้านที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งพม่านะฮะทางภาคตะวันตก ทางภาคตะวันออกนะเกี่ยวกับเรื่องของเขมร นะครับทางภาคอีสานเกี่ยวกับลาวและภาคใต้เกี่ยวกับเรื่องของขบวนการแบ่งแยกดินแดน นะครับ แต่วันนี้เนี่ยนะฮะเรามีข้อมูลที่จะมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยได้รับทราบกันว่า มันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรบ้าง เราไปติดตามดูกันครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เราไปดูนะเกี่ยวกับเรื่องของฐานสุดท้าย ของทหารพม่านะฮะ ถูกตีแตกฐาน มอโพเก้แตกเรียบร้อยแล้ว นะฮะ จากการโจมตีนะของกองกำลัง กะเหรี่ยง พิทักษ์ชาติ หลังจากกองกำลัง ที เอ็น แอล เอ ระดมกำลังเข้าโจมตีอย่างหนักทั้งคืน โดยเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา กองกำลัง ที เอ็น แอล เอ นะฮะนำกำลังเข้าปิดล้อมทหารเมียนมา พันรอยี่สิบสี่ ฐานมอโพเก้นะฮะ อำเภอแลงปอยจังหวัดผาอันรัฐกะเหรี่ยง สหภาพเมียนมา โดยใช้อากาศยานไร้คนขับนะฮะหรือว่าโดรนนะครับ เข้าทำการโจมตีทิ้งระเบิดตลอดทั้งวัน ด้านตรงข้ามบ้านแม่ต้าน อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ห่างจากแนวชายแดนประมาณห้าร้อยเมตรนะครับห่างจากแนวชายแดนไทยนะครับ จนกระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเศษ กองกำลัง ที เอ็น แอล เอ สามารถเข้ายึดที่ตั้งทหารเมียนมา ฐานมอโพเก้ได้เป็นผลสำเร็จ สามารถตรวจยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้หลายรายการ สำหรับทหารเมียนมาฐานมอโพเก้บางส่วนได้ทำการถอนตัวออกจากฐาน โดยไม่ทราบทิศทางการหลบหนีแต่ประการใด จากสถานการณ์การสู้รบส่งผลให้มีผู้ลี้ภัย ความไม่สงบชาวเมียนมาจำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด คนอพยพ ข้ามมายังฝั่งไทยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นที่พักพิงชั่วคราว วัดอรัญญาวาสหมู่หนึ่งตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยของเราทุกหน่วย ทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับ ทำการดูแลความปลอดภัยและให้ความช่วยเหลือตามหลักการ และหลักมนุษยธรรมเป็นอย่างดี ขณะเดียวกันหน่วยเฉพาะกิจราชมนูหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สามสิบห้า กองกำลังนเรศวรตำรวจตระเวนชายแดน ที่สามสามสี่ฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก จัดกำลังเพิ่มความเข้มขันเข้มงวดนะฮะอย่างเข้มข้น ในการลาดตระเวนนำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าที่ตั้งตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติ และดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนตามแนวชายแดนอย่างเต็มกำลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่คือการทำงานของพี่น้อง ทหารหารของเราและก็หน่วยงานทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองนะตชดทหารและกองกำลังต่างๆนี่ถือว่า เป็นการทำงานที่ประสานกันได้เป็นอย่างดีเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยที่มันจะเกิดขึ้นกับชายแดนด้านทิศตะวันตกของไทยเราครับ ในขณะที่ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเช่นเดียวกันนะฮะโดยวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที กองกำลังชนกลุ่มน้อยกองกำลังกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมานะก็ยังมีการนำกำลังเข้าปิดล้อมและใช้ อากาศยานไร้คนขับนะฮะเข้าโจมตี ที่ตั้งฐานทหารเมียนมานะครับเพิ่มเติม นะซึ่งเป็น ฐาน เดียวกันนะมอโพเก้ บ้านจอเกทะอำเภอแลงปอยจังหวัดผาอันรัฐกะเหรี่ยง สหภาพเมียนมาด้านตรงข้ามบ้านแม่ต้านตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ห่างจากชายแดนเราประมาณห้าร้อยเมตรคือจุดเดียวกันนะครับ ทีนี้เพื่อเคลียร์พื้นที่เนี่ยนะฮะ ให้เกิดความสงบเรียบร้อย และก็สามารถเคลียร์ได้ว่ายึดพื้นที่ได้ทั้งหมด จึงได้มีการเปิดศึกอีกรอบหนึ่งนะเพื่อเคลียร์พื้นที่ นะครับ จึงส่งผลให้พี่น้องประชาชนชาวเมียนมานะฮะเกิดความกังวลใจ ประสานขออพยพเพิ่มเติม ข้ามมายังชายแดนฝั่งประเทศไทยโดยศูนย์สั่งการชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ด้านเมียนมาจังหวัดตากประกอบด้วยชกราชมโนฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยางชกทหารพรานสามสิบห้า ชค ชกตชดสามสิบสี่และผู้นำชุมชนได้ให้ความช่วยเหลือ ตามหลักมนุษยธรรมแก่ผู้ลี้ภัย ที่เกิดความไม่สงบนะของชาวเมียนมาหรือ พี่น้องชาวกะเหรี่ยง นะครับ หรือผอผอพอสำเภาสม จำนวนสองร้อยยี่สิบห้าคน ตามแนวทางของสมชบริเวณพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวนะ บ้านแม่ต้านตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ทั้งนี้ชกราชมนูกองกำลังนเรศวรชกทพสามสิบห้า ชกตชดสามสิบสี่และฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยางเพิ่มความเข้มงวด อย่างมากนะฮะในการลาดตระเวน นะครับพร้อมกับมีการยิงอาวุธ เพื่อ ให้รู้ว่าแนวรบ อของเขาอยู่ตรงไหนและแนวชายแดนของไทยเป็นอย่างไร นะเพื่อที่จะไม่ให้มีการลุกล้ำเข้ามานะในประเทศไทยหรือเรียกว่าเป็นการลุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติจะเป็นฝ่ายใดก็ตามนะ และดูแลความเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนอย่างเต็มกำลัง ความสามารถ ทหารไทยข้าราชการไทยเจ้าหน้าที่ไทยส่วนหนึ่ง ที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาจะทำงานกันอย่างนี้ และทำงานด้วยความมุ่งมั่น นะผิดกับนักการเมืองบางกลุ่ม นะกับข้าราชการบางกลุ่ม บางพวกบางคน ที่พยายามที่จะสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย ไม่ว่าจะเรื่องของการขนต่างด้าวเข้ามาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องให้ท้ายเขมร จนเกิดการประจันหน้าอยู่ในขณะนี้ และก็เชื่อว่าอีกไม่กี่ วันข้างหน้าอาจจะเกิด ต่อสู้กันหรือเกิดการปะทะกันรบกันขึ้นมาก็อาจจะเป็นได้ นั่นคือความต้องการของนักการเมืองบางกลุ่มครับ เพื่อที่จะ สร้างสถานการณ์ แต่ไม่คำนึงถึงว่าประเทศชาติบ้านเมืองจะเป็นอย่างไร นะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามและเราจะติดตามอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ อย่างไรก็ตามนะฮะทางอำเภอท่าสองยางได้มีการสนธิกำลังดูแลพื้นที่ชายแดนอย่างเต็มที่ นะครับ โดย ทางด้านนายกันตพงศ์พิพัฒน์มนตรีกุลนะฮะนายอำเภอท่าสองยาง มอบหมายให้นายณัฐพลสนใจปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคง ร่วมกับหน่วยงานเฉพาะกิจราชมโน หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สามสิบสาม สามสิบห้า โดยกองร้อยทพ สามห้าศูนย์ห้าสพท่าสองยางนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดหนึ่งนะ นะครับ ลงพื้นที่นะฮะติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับฝั่งตรงข้ามและตรวจพื้นที่แรกรับ ศูนย์คัดกรองผู้ลี้ภัย ความไม่สงบจากเมียนมา เพื่อรองรับสถานการณ์จากการสู้รบฝั่งประเทศเมียนมาจำนวนสองแห่งบริเวณชายแดนริมแม่น้ำเมยอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการ ช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาในกรณีที่ มีผู้อพยพหนีภัยสงคราม ไอ้อย่างนี้คือเกิดสงครามจริง นะเกิดการสู้รบจริง และหลบหนีภัยสงครามจริง ไม่ใช่อย่างกลุ่มพม่านะที่พยายามลักลอบเข้าประเทศไทย นะโดยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของนักการเมืองไทยหัวใจพม่า นะที่ลักลอบขนกันเข้ามา แล้วอ้างว่าหนีภัยสงคราม เพราะสงครามไม่ได้เกิดที่เนปิดอร์ไม่ได้เกิดที่ย่างกุ้งไม่ได้เกิดที่มันดาเลย์ไม่ได้เกิดในพื้นที่ปกครองของพม่า แต่สงครามมันเกิดในพื้นที่ของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ ที่พม่า ยกกองกำลังไปโจมตีเขานะ เพราะฉะนั้นความเดือดร้อนตรงนี้ไม่ใช่เกิดกับประชาชนชาวพม่าแท้ๆแต่มันเกิดกับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีการแยกแยะครับ กรมการปกครองบางหน่วยงานยังไม่เข้าใจคำว่าชาติพันธุ์กับพม่า นะและพม่าเหล่านี้อันตรายครับ เพราะการเข้ามาไม่ทราบว่า เป็นสปายเป็นไส้ศึก เป็นนักรบ มากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่ที่เรารู้แน่ๆก็คือว่าณเวลานี้มีการตั้งกองกำลังในประเทศไทย ตรงนี้รัฐบาล นะฝ่ายความมั่นคงภายในและภายนอก นะภายนอกนี้เราไม่อยากจะว่าเพราะว่าเขาหนักหนาสาหัสในการที่จะปกป้องอธิปไตยแต่ภายในนี้โดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ต้องเร่งแก้ไขดูแลกำจัดต่างด้าวเถื่อนเหล่านี้ให้สิ้นไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมีการก่อวินาศกรรมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเขมร นะจะเป็นผู้ชี้เป้าจุดที่กองทหารเราอยู่ณที่ใด แล้วก็ส่งไปให้เขมรเขมรก็จะหยอดลูกยาวใส่กองกำลังของเราพม่าก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น นะกลุ่มต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นลาวพม่าเขมรจีนพวกนี้ไว้วางใจลำบาก รัฐบาลจะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขตรงนี้ก่อนที่ประเทศไทยจะลำบากไปมากกว่านี้ครับ ทีนี้เรามาดูกันนะฮะเรื่องราว เขาบอกหนังเก่าๆฉายมาแล้วไม่รู้กี่รอบในห้วงเจ็ดสิบปีที่ผ่านมา เค เอ็น ยู เคยมีฐานที่มั่นตลอดแนวชายแดนไทยพม่า ตั้งแต่ศพเมย มาถึง เนอปลอแม่สลิด มอโปเก้แม่ละ คอมูล่าผาลูวาเล่จนถึงด่านเจดีย์สามองค์ เคยรุ่งเรืองเก็บเงินจากการทำไม้สักจากการขนทองหยก นะทั้งทองและหยกผ่านชายแดน มีเงินจำนวนมากรุ่งเรืองสุดในยุคนายพลโบเมีย หลังปีสองห้าสามเจ็ดที่มีความแตกแยกภายใน เค เอ็น ยู ก็เพราะช่องว่างของคนรวยคนจนนะตรงนี้สำคัญมาก ใครขึ้นมาเป็นผู้ปกครองจะต้องดูแลประชาชน ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันณเวลานี้ช่องว่างระหว่างคนจนคนรวยคนชาติพันธุ์ถอยห่างเข้าไปทุกขณะ ถ้าวันใดก็ตามถ้าเกิดอย่างนี้มันจะเกิดการแตกแยกเหมือนที่เกิดขึ้นกับ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่ผ่านมานะ เพราะว่าคนที่มีอำนาจมีเงินมีอาวุธก็จะมีการ คอร์รัปชันภายใน ผู้บริหารจนกลายเป็นกลุ่มกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ ไปเข้ากับกองทัพพม่า แล้วก็พากำลังพม่าเข้าลุยฐาน เค เอ็น ยู ทุกฐานที่ตั้งกล่าวมาเบื้องต้นจนแตก นะแตกทุกฐานนะฮะจนฐานสุดท้ายคอมูล่า ตรงข้ามพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากในต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ความแตกแยกเกิดขึ้นที่ไหนความพินาศชิบหายเกิดขึ้นที่นั่น สมัยกรุงศรีอยุธยาก็มีออกยาจักรีครับนะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเวลานี้ต้องจับตาดูตรงนี้ให้ดีๆนะครับ กำลังพล เค เอ็น ยู หนึ่งนาย ต้องแบกแบกปืนถึงสามกระบอกเพราะขาดกำลังพล บ้านแตกสาแหรกขาดสุดท้ายเราต้องนำอาวุธกระสุนไปกองรวมกันที่มะโอโคนะ ตรงข้ามพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก แล้วก็ระเบิดทิ้งฐานพม่าเข้ายึดพื้นที่แทน โดย ดี เค บี เอ จนกลายมาเป็น บี จี เอฟ ณ ปัจจุบัน มาวันนี้ทหารพม่าอ่อนแอกองกำลัง เค เอ็น ยู ที่เหมือนคนแคระ ก็อยากได้ฐานที่ตั้งเดิมคืน จึงกลับมาในสภาพเดิม เสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นอีกพร้อมภาพ การอพยพของพี่น้องชาวบ้านชาวกะเหรี่ยงตาดำๆ ที่ต้องรับกรรมที่พวกผู้ที่อ้างตนว่าเป็นผู้นำอยากได้ อยากมีก็รบกันต่อไป ท่านไม่ชนะหรอกนะไม่มีฝ่ายไหนชนะมีแต่ความทุกข์ยากลำบากทุกข์เข็นลูกหลานของพวกท่านก็ต้องอาศัยอยู่ในศูนย์อพยพ และผู้หลบหนีเข้าเมืองก็อยู่อย่างไร้อนาคต ท่านไม่ชนะหรอกใช้การเจรจานำเถอะท่านจะรบกันจนเลือดท่วมแผ่นดินท่านก็ต้องมาเจรจา อยู่ดี นะนี่คือบทความจากคุณพินิจสุนันตะได้กล่าวไว้ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ณ เวลานี้กะเหรี่ยงได้แสดงให้เห็น ถึงธาตุแท้ แห่งการเป็นนักรบ ธาตุแท้ธาตุแท้ของความรักในชาติในแผ่นดิน ถึงจะมีอาวุธที่น้อยกว่ากองกำลังที่น้อยกว่าแต่ด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งในที่สุดก็สามารถยึดพื้นที่ต่างๆคืนเกือบหมด เพราะฉะนั้น เราจะเห็นสิ่งหนึ่งว่า ความรักความสามัคคีไม่ว่าจะเกิดขึ้นณที่ใดก็ตาม ที่นั่นคือพลัง ประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน พ่อของเราได้สอนไว้ว่ารักสามัคคี แต่ณเวลานี้คนไทยกำลังแตกแยกกันเอง คนไทยกำลังจะยกแผ่นดินนี้ให้กับต่างด้าวต่างชาติ ด้วยหัวใจอันสกปรกโสโครกโสมม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชายแดนณด้านใดก็ตาม ไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีการ คิดที่จะแก้ปัญหาให้ประเทศนี้จะเดินไปได้อย่างไร ในที่สุดประเทศไทยเราก็จะลำบากมากกว่าทุกๆประเทศหากเกิดการสู้รบขึ้นรอบแผ่นดิน และเราทอดทิ้งกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆเหล่านี้ นะในที่สุดเราก็จะไม่มีพวกเราจะไม่มีกำแพงบ้าน มาถึงวันนี้ นะรัฐบาลนักการเมืองข้าราชการไทย ต้องคิดดีๆแหละครับว่า ถ้าวันใดก็ตามเกิด ความพินาศเกิดความแตกแยกและเกิดสงครามการรบราฆ่าฟันกันท่านจะไปอยู่ณแห่งหนตำบลใด คนมีเงินระดับรัฐมนตรีระดับอธิบดีระดับปลัดเขาหนีได้ฮะแต่ถามว่าข้าราชการผู้น้อย และพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้าคนชาติพันธุ์จะอยู่ที่ไหนอย่างไร นี่คือเหตุผลที่ผมตัดสินใจอยากจะบอกว่าเราต้องลุกขึ้นมาสู้ครับ นะและเราก็จะสู้กันต่อไปนะครับ สำหรับข่าวนี้ขอบคุณคุณสมจิตและก็ทีมงาน นะที่ได้เอื้อเฟื้อ ทั้งภาพและข่าวให้กับทางทีมงานของเรา เอส เอส เค ที วี ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง พี่น้องครับ จากปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ย พ่อแม่พี่น้องได้สังเกตเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่ ผมได้พูดเกี่ยวกับปัญหาตรงนี้มาอย่างยาวนาน ทำหนังสือถึงนายกทำหนังสือถึงรัฐมนตรีทำหนังสือถึงกระทรวงทบวงกรมต่างๆ เมื่อไม่กี่วันก็ส่งหนังสือถึง ผมบอกว่าให้เร่งแก้อยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งเลยเนี่ยผูกความสัมพันธไมตรีกับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ นะแล้วก็มีการผลักดันกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย โดยเฉพาะพม่าเขมร ลาวบางส่วนและจีน ที่เข้ามา ยึดอาชีพนะของคนไทย เอาคนเหล่านี้ออกไปครับเพราะผิดกฎหมาย แต่คนที่เขาเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายให้ดำรงคงอยู่แล้วก็ทำงานต่อไป แต่เราก็ไปจับมือกับกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่ไม่เคยออกมาเรียกร้องเรื่องของสิทธิ์เรื่องของบัตรประชาชน เขาขอเพียงบัตรสิบปี นะส่วนคนที่จะได้สิทธิ์ก็เป็นไปตามระบบของกฎหมาย แค่นี้เราก็สามารถที่จะมีพรรคพวกมีกำแพงแต่รัฐบาลนี้ไม่ฟัง นะเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการบางกลุ่มบางพวกไม่ฟัง นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองนอกจากไม่ฟังแล้วเนี่ย ยังพยายามขนคนเหล่านี้ทั้งพม่าทั้งเขมรเข้ามา ระวังมันจะเป็นไส้ศึกแล้วชี้เป้า นะครับฐานที่ตั้งของทหารไทย นะ แล้วมันก็จะรุมกินโต๊ะนี่คือสิ่งที่สำคัญ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นครับ ก็คือคนไทยใกล้สิ้นเนื้อประดาตัวประดาประดาตัว ใกล้สิ้นชาติ เรื่องนี้ไม่ทราบใครเขียนนะฮะแต่ว่าเมื่อลองมาพิจารณาดูแล้วเนี่ยผมว่าสมเหตุสมผล ผมจึงเอามาขอพูดทิ้งท้ายสำหรับข่าวในวันนี้ คนไทยกำลังจะสิ้นชาติโดยที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ตัว ยังโกหกตอแหลยังไปเลียหน้าแข้งหัวเข่านักการเมืองเพื่อที่จะได้เศษเงินห้าร้อยบาทพันบาท แต่หารู้ไม่หรอกว่าท่านกำลังร่วมกันทำลายชาติ เพราะเนื้อแท้การเมืองไทยคือธุรกิจ นะ กลุ่มนักลงทุนกลุ่มอิทธิพลกลุ่มโจรกลุ่มขโมยกลุ่มค้ายาบ้าค้ายาเสพติด กลุ่มคอลเซ็นเตอร์กลุ่มอาชญากรรม คนเหล่านี้มีตัง ก็เข้ามาเพื่อที่จะเป็นนักการเมืองแล้วก็ได้อำนาจทางการเมืองแล้วก็ระดมถมถุย เหยียบหัวเหยียบหางพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก้าวขึ้นไปโกงกินชาติบ้านเมือง ดังที่เราเห็นกันชัดๆก็คือตึกสตงพังพินาศย่อยยับ นะครับ และคนเหล่านี้มีความหวังอย่างเดียวเข้ามาเพื่อที่จะถอนทุน ใครมีอำนาจก็ตั้งหน้าตั้งตาหาช่องทางโกงกินถอนทุนคืน สลับหน้ากันเข้ามาปล้นชาติปล้นแผ่นดินปล้นประชาชน และเมื่อฝูงปลวกรุมกัดแทะนานเข้านานเข้าบ้านหลังนี้ก็สั่นคลอนไปทางหลังคือประเทศกำลังจะพังพินาศ จากการกระทำของนักการเมือง ที่ปั้นวาทกรรมว่านี่คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับแต่การกระทำนั้นเลวทรามต่ำช้ายิ่งกว่าเผด็จการ นะมันทำลายประชาชนทำลายประเทศชาติแล้วอ้างความชอบธรรม แผ่นดินไทยหนึ่งในสามหรือราวร้อยล้านไร่ตกเป็นของต่างชาติ ไปเรียบร้อยแล้ว นะ ผ่านนิติกรรมอำพรางและโดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวและนี่คือข้อมูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากผู้ตรวจการแผ่นดินแล้ววันนี้จะขนาดไหน และยังมีแนวโน้มว่าจะเสียดินแดนให้เขมรอีกนับล้านไร่ตลอดแนวชายแดนเห็นไหมครับ มันขายชาติไหมไอ้นักการเมืองไอ้รัฐบาลชุดนี้ มันขายชาติอย่างชัดเจน นะ ไทยเขมรจากการทรยศชาติของบรรดานักการเมืองชั่วที่ไปทำ เอ็ม โอ ยู รองรับแผนที่ของเขมร นะด้วยความชั่วช้าสารเลว นอกจากนั้นที่ดินจำนวนมากก็ตกเป็นของบรรดาเจ้าสัวนายทุนและนักการเมืองแค่ไม่กี่ตระกูล แต่ที่ดินส่วนใหญ่อยู่ในมือของคนกลุ่มน้อยไงฮะอย่างที่ผมเคยพูด และที่ดินส่วนน้อยอยู่ในมือของคนส่วนใหญ่ประชาชนมันถึงจะอดตาย และการที่ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าที่อุทยานไปยึดที่ของชาวบ้านมาแทนที่เมื่อตรวจสอบเสร็จจะคืนให้คืนให้เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้มีที่ทำกินได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจมันกลับแบ่งบางส่วนขายให้นายทุนไปเรียบร้อยแล้วก็ยึดไว้สี่สิบปีห้าสิบปี แล้วไหนล่ะที่จะให้ต่างชาติเข้ามาเช่าที่อีกเก้าสิบเก้าปี จะให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้หนึ่งไร่รวมหนึ่งล้านไร่ ที่อนุมัติไปแล้วก็คือให้นักลงทุนต่างชาติซื้อที่ดินได้สามสิบห้าไร่ทั่วประเทศ จีนใหม่ก็รุกหนักกินรวบเศรษฐกิจมาทำธุรกิจแข่งกับนายทุนคนไทยนะ ทั้งค้าขายการท่องเที่ยวซื้ออสังหา ซื้อที่ดินทำการเกษตรซื้อมหาวิทยาลัยซื้อโรงพยาบาลซื้อโรงเรียน ต่างด้าวนานาชาติผิดกฎหมายมากมายเต็มบ้านเต็มเมือง หลายจังหวัดแทบจะถูกยึดจนกลายเป็นประเทศนานาชาติ ทำมาหากินแบบอิสระเสรี อย่างจังหวัดสมุทรสาครพม่าเต็มเมือง พวกสีเทาก็มาทั้งจีนเทาฝรั่งเทาแขกเทา ไทยเทานะ ความมั่นคงทางด้านอาหารพลังงานระบบสาธารณูปโภคต่างๆถูกคาบถูกคุมถูกแดกยัดหาไปหมดแล้ว โดยพวกนายทุนโลภมากหน้าเลือดคอยสูบเลือดเนื้อประชาชนคนไทย พื้นที่เกษตรกรรมจำนวนมากถูกแทนที่ด้วยอุตสาหกรรมแบบสกปรกสกปรก ที่ร่ำรวย แต่นายทุนชาวเกษตรกร กระดูกสันหลังของชาติก็ตกเป็นเบี้ยล่างของนายทุนปุ๋ยยาอาหารสัตว์ราคาพืชผลเมื่อก่อนเราภาคภูมิใจบอกว่าเกษตรกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมแต่เดี๋ยวนี้นะในน้ำไม่มีปลาในนาไม่มีข้าว นะครับเพราะมีแต่เจ้าหนี้ ป่าไม้ถูกทำลายจนแทบหมดประเทศส่งผลให้เกิดปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วม ซ้ำซากสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนและโดยเฉพาะเกษตรกร รัฐวิสาหกิจสมบัติของชาติถูกแปรรูปขายแทบไม่เหลือ ถูกพ้องไทย ไปอยู่ในมือนักการเมืองและพวกพ้องการบินไทยและธนาคารกรุงไทยพ้นจากความเป็นรัฐวิสาหกิจไปแล้วปตท.ก็ใกล้จะเหลือแต่ชื่อตับไตไส้พุงถูกล้วงออกไปกินจนสิ้น บ่อน้ำมันทองคำแร่ธาตุนับชนิดนะใต้แผ่นดินไทย มูลค่ามหาศาลชนิดประเมินค่าไม่ได้ก็ถูกพวกนักการเมืองปล้นเอาไปแบ่งกันกินเป็นที่เรียบร้อย นะโกงกู้สร้างหนี้คือสูตรสำเร็จใครเข้ามาก็โกงสร้างหนี้ ให้ประเทศพันละวันวันใดไม่มีก็ใช้หนี้ก็คว่ำ ยิ่งระยะหลังๆค่าตัวสสแพง นะขึ้น พรรคการเมืองใช้เงินสู้ในการเลือกตั้งคนละสี่สิบล้านห้าสิบล้าน แบบนี้ประเทศชาติจะไม่ชิบหายวันนี้จะชิบหายวันไหนครับ นี่แหละครับคือเขาเรียกว่าโกงกันจนระบบเศรษฐกิจพังสังคมพัง ความมั่นคงของชาติในทุกๆด้านพังจิ้มตรงไหนเน่าตรงนั้นจิ้มตรงไหนพินาศตรงนั้น นิติรัฐพังขบวนการยุติธรรมพังกลายเป็นรัฐล้มเหลว ประชาชนทำมาหาแดกยากขึ้นทุกวัน คนจนเต็มประเทศต้องไปลงทะเบียนคนจนถึงยี่สิบล้านแต่คนต่างด้าวมีร้านมีรวงมีเงินใช้คนไทยกลายเป็นลูกน้อง บริษัทห้างร้านเจ๊งกันไปเป็นแถบๆปิดตัวปีละเป็นพันแห่งคนตกงานระเนระนาด นะสังคมเสื่อมนักการเมืองซื้อขายตำแหน่งตำรวจ ก็ต้องเอาคืนรีดส่วยจากธุรกิจสีเทาอบายมุขชนิดกฎหมาย ทำลายสังคมจึงเกลื่อนเมืองคนติดยาติดหนี้พนันจี้ปล้นชิงทรัพย์ลักทรัพย์การก่ออาชญากรรมกลายเป็น สังคมธรรมดาในสายตาของคนไทยไปแล้วในขณะนี้ยาเสพติดมีแทบทุกซอกทุกซอย หมู่บ้านจนกลายเป็นสินค้าส่งออกเยาวชนติดยากันงอมแงมนะมีการไล่ฆ่ากันโคตรพ่อโคตรแม่มันมันยังฆ่า นะครับ นี่คือความพินาศชิบหายที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทย และยังค้าคดีความทำผิดให้ถูก นะคุกไทยจึงมีไว้ขังแค่คนจนเท่านั้น ผู้ไม่เกรงกลัวกฎหมายเพราะมีเงินวิ่งเต้น ถึงขนาดใช้อิทธิพลนักการเมืองท้องถิ่นกระทืบตำรวจในค่าในศูนย์เลือกตั้งเพราะกูใหญ่รู้ไหมกูลูกใครนะครับ ผู้คนขาดสำนึกผิดชอบชั่วดีไม่มีความละอายใจเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ทำมาหาแดกไม่สน ความผิดชอบชั่วดีใครมือยาวสาวได้สาวเอาโกงแดกกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะทั้งแผ่นดินโกงทุกสาขาอาชีพใครมีโอกาสเป็นต้องโกง เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบประเทศไทยเป็นร่างกายมนุษย์ก็ไม่ต่างจากคนป่วยที่ร่อแร่ นอนรอวันตายโรคร้าย ลุกลามไปทั้งตัวต้องได้รับการผ่าตัดครั้งใหญ่ แต่ถ้าไม่ลงคะแนนเลือกตั้งตัวแทนกันแบบเดิมๆก็รักษาไม่ได้เพราะยังเห็นแก่เงินเห็นแก่ได้ยังเลียส้นมือส้นตีนนักการเมืองอยู่นั่นเอง ทั้งหมดนี่แหละครับลองไปคิดดูนะครับว่า ประเทศไทยจะรอดพ้นหรือไม่มันอยู่ที่ท่านแหละครับ อยู่ที่ประชาชนถ้าวันนี้ยังสำนึกไม่ได้ชิบหายอย่างแน่นอน นะครับ ต้องขอบพระคุณเจ้าของบทความบทนี้นะที่ได้เขียนมา ให้เรามานำเสนอในวันนี้ ก็อยากบอกไปยังพ่อแม่พี่น้องแหละครับว่า ลองตรองดูคิดดูท่านจะอยู่เพื่ออนาคตลูกหลานหรือท่าน จะกอบโกยโกงกินแล้วทำลายลูกหลานทำลายประเทศทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ก็ลองคิดดูก็แล้วกัน เราเต่านินจาอย่างเราเราก็จะเดินหน้าสู้เท่าที่เราจะมีแรงและเราจะสู้ตลอดไปครับ